ไอ้แต่อยู่โรงเรียนมันไม่มีร่มไงแดดมันเงาไงดูเงา โรงเรียน
สองต้นข้าครับคุณเลย
โยนโยนแบบนี้แล้วพี่ ให้ให้ผมโยนแบบนี้
ขาดความมาช้อน
เฮ้ยปล่อยหมดเลย
อะไรมึง
เฮ้ยเก็บคลิปได้ไหมล่ะ รอดดักประตู
ยังไม่มีแรงเลยเฮียนะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายแป๊ะเข้าเลย
เสมอแน่เลย
เล่นเกมสวนอ่ะ
อ่าเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
ฟาวนะครับ
มาลูกเร็ว
ผู้เล่นหมายเลขเก้านะครับใจเย็น
เออเดินลาด ลาดยิง เฮ้ย เฮ้ย
นะครับเป็นเกมที่
ฝากแม่เหล็กเอาไว้
ก็มีมากนะครับในการเล่นได้นะครับก็ขอให้อยู่ภายใต้ระเบียบกติกานะครับ
ว้าว
ท่านผู้ตัดสินท่าน
เมฆเมฆเมฆ เมฆ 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 เฮ้ยถ่วงเวลาเมฆ เมฆถ่วงเวลา เฮ้ย